สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นั้นนะคะ ทุกคน ก็เจ้าสมบุญพัฒนานะคะ เสร็จงานแล้วนะคะ ทุกคนเจ้าสุดท้ายหนึ่งไร่นะคะ เอาสมืดค่ำเชียว ช่างนกก็ต้องรีบไปหาหมอด้วยนะคะ ชะมนเลย
อะไรตรุด ที่มันตัวยั่วเศร้า
จากกี่มันเต้า
เราก็จะ จักแมวรัวไงจักอ้อยตรหอย ถ้ากินจักเรา
ตบเติม
ฮะ
ตลบใบ
จักบานเดนตะปีจักโตหน่อย ลา
อยู่ตะหาลิง
ที่น้อยโตต้องยังกี่จักโนโตอยู่ ปรับไอ้รัวรถเหิมโนนะไม่ต้องปรับไอ้
เอ๊โทนใหญ่เด็กไม่จำใหญ่ไหนนะแต่รถมันเตอเราแต่ตาช่วยใหญ่ตาเราตา ไม่ใหญ่ทาง
เสร็จงานแล้วนะคะ เจ้าไร่ไอ เกี่ยว ของบ้านขวาวนะคะสิบสองไร่แล้วก็เจ้าสุดท้ายนะคะ ไร่เดียวนะคะ ทุกคนก็กลับบ้านนะคะ ก็ที่แรกก็เกี่ยวเสร็จตั้งแต่นานแล้วแหละเกี่ยวเสร็จตั้งแต่สว่างนู่นแหละก็ ยังไงอะ คือเจ้าของนาเขาแบบเออมีการผิดพลาดทางการสื่อสารเนาะเรื่องรถ รถขนข้าวนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เอารถขนข้าวทางบ้านเราไปเนาะเพราะว่าเออไอสิบสองไร่อ่ะเออแม่ก็ไปขายโซนหนึ่งแล้วก็อีกนาหนึ่งแม่เอามาตากข้าวก็ยังอยู่บนรถอยู่นะคะ ตอนนี้รถขนข้าวเราก็ มีอยู่คันเดียวนะคะ
โอ้โอ้เรียนประกาศมุกเบ
ปากแตกนะคะ เลือดไหลเต็มเลยวิ่งไปนะคะ ทุกคน โอ้ คือเห็ดบาปลูกข่อยแท้ นี่นะคะ เอาหัวขึ้นแล้วนะคะ ทุกคน โอ้ ไฟสว่างเลย สว่างจ้าเลย โอ้ เหยียบอะไร อ๋อ ไม้ไม้โอ้ย ไม้ตั้งสอง ไม่ได้เอาลงนะคะ ไม้คำล้อ ก็ช่างนกต้องรีบไปหาหมอนะคะทุกคนเนื่องจากมืออักเสบนะคะ <laughs> ไปจวดจวด ตึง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  อืม เอาเทรลเลอร์เข้าก่อนนะคะทุกคน แมลงเยอะมากเลยอะตรงเนี้ย รถเขียวจอดหลังนะทุกคนเห็นแม่บอกว่าเซนิกถ้า เออเสร็จงานเก็บงานอะไรเสร็จนะคะ ก็น่าจะเดินทางกลับคืนนี้นะคะ แต่ว่า ดูไปแล้วน่าจะ กลับพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่าลูกปืนอะไรแตกสักอย่างนี่แหละเนาะก็อาจจะต้องรอเก็บงานพรุ่งนี้อีกนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็อาจจะกลับนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ นั่นก็ทั้งวันเนาะไม่ได้คุยกับพี่เน็กเลยนะคะ อันนี้ก็เริ่มเอาหัวลงแล้ว เริ่มเอาหัวลงแล้ว
เออ
โอ้
จอดแล้ว
เลิกนงหูแล้ว
อืมรถเกี่ยวจอดแล้ว ขอ
โอ้ยตีมดูมันตีมดูมันเอาหัวลงแล้ว
ดูเอาหัวลงแล้ว ดูมันหดหัวลงแล้ว
เออ
อืม
เออ เขาหักแล้วเห็นไหม
การ์ตูนเห็นการ์ตูนไหม การ์ตูน
เจ็ดสี่
ตูนเอาหัวลง
เธอยังหุ่นยนต์ได้ปะ
งง แน่นอน
หุ่นยนต์
แน่นอนแน่นอน
พี่ไปอาบน้ำไหม ไปอาบน้ำนี่บอก
อาบน้ำ
ทำน้ำก่อนไป
ดูเอฟซีตรงชิดโอย
น่า
เขาฟังเปิ้ลคนทำไม เขาฟังเป็นเคยสลีกับโปรง
รู้ว่า แตกใหญ่จน
น่วม
ใครทำบาปลูกแม่แท้ ใครทำบาปลูกแม่แท้
เคยมาตัว
เรื่องเมียโอ้สุดเลยตัว
เขาเล่นลากไอ้ผ้านี่